หาได้ยากแฟนวอลเลย์บอลยังตกใจโค้ชทีมชายไทยทำสิ่งไม่คาดคิดกับลูกทีม หาได้ยากแฟนวอลเลย์บอลยังตกใจโค้ชทีมชายไทยทำสิ่งไม่คาดคิดกับลูกทีม ถือว่ายังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ได้รับคำชมอย่างมากสำหรับวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ ที่ได้โค้ชระดับแนวหน้าอย่างโค้ชพักปาร์คกีวอนมาช่วยดูทีม หลังจากที่ฝากความหวังไว้กับทีมชุดบีเรียบร้อย เพื่อให้ลงทำการแข่งขัน CV ลีก 2023 CV ลีก 2023 ที่ประเทศฟิลิปปินส์ ส่วนวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่จะลงทำการแข่งขันในรายการ FIVB Challenger Cup 2023 FIVB Challenger Cup 2023 ที่ประเทศกาตาร์ที่จะเดิมพบกับเจ้าภาพใช่วงกลางดึกของวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 นี้ เกี่ยวกับเรื่องบาเลนธนทัศน์ทวีรัตน์นักกีฬาวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยได้เผยโมเมนต์ที่หาได้ยาก เมื่อปาร์คกีวอนหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวเกาหลีใต้ ที่ใครหลายๆคนมักจะแซวโค้ชคนนี้อยู่เสมอ ว่ามักจะมีสีหน้าที่เคร่งเครียดและไม่ค่อยยิ้มแย้มเท่าไหร่ แต่ก่อนหน้านี้มีผู้ใช้โซเชียลหลายราย แชร์ภาพการหยอกล้อระหว่างอนุรักษ์พันรำและ โค้ชปาร์คระหว่างการแข่งขันในศึกซีวีลีกสัปดาห์แรกออกมาให้ได้เห็นกันบ้าง กระทั่งเพจอย่างเป็นทางการของบาเลนธนทัศน์ได้โพสต์ภาพโมเมนต์น่ารักระหว่างเจ้าตัวและโค้ชปาร์ค ออกมาโดยเป็นภาพที่โค้ชกำลังช่วยเอาน้ำแข็งมาประคบที่บริเวณเข่าของลูกทีม พร้อมกับแคปชั่น นักกายภาพคนใหม่ครับ ซึ่งในโพสต์ดังกล่าวมีแฟนๆเข้าไปคอมเมนต์ถึงความน่ารักระหว่างนักกีฬากับโค้ช อย่างไรก็ตามสำหรับทีมวอลเลย์บอลชาติทีมชาติไทยชุดนี้กำลังอยู่ระหว่างเตรียมลงแข่งขัน วอลเลย์บอลชายชาเลนเจอร์คัพ 2023 รายการคัดเลือกทีมไปแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 ที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ 28-30 กรกฎาคม 2566 โดยจะพบกับกาตาร์ในวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 เวลาเที่ยงคืน ดูวอลเลย์บอลสดได้ที่ volleyballworld.tv